รวม สภาวะจิตทั้งระบบ นะครับ มาไว้ที่ปลายจมูก เพื่อให้เข้าไปเพ่ง เข้าไปตั้งอยู่ นะครับ เข้าไปเพ่ง สภาวะของ ผู้เดินมรรคก็ทำรู้สี่ระบบ เมื่อไปเพ่งก็จะเกิดความบริสุทธิ์การชำระ ในความเป็นธาตุในความเป็นอายตนะในความเป็นปฏิจจสมุปบาท นะครับก็ชำระ จนกระทั่ง บริสุทธิ์เป็นลำดับลำดับลำดับ นะครับ ก็จะทำให้สามารถ ทะลุทะลวงเนาะ ทำลายจักษุของมารได้ ไม่ว่าจะเป็นนิวรณ์ห้าวิตกวิจาร ปิติสุข จนกระทั่งเข้าไปสู่โลกุตตรสัพพะสัตดับ จนกระทั่งไปถึงความเป็นวิโมกข์แต่ละระดับสมาธิแต่ละระดับ ของฌาน จนกระทั่งบรรลุวิโมกข์ วิโมกข์แปด นะถอนจิตเข้าถอนจิตออกถอนจิตเข้าถอนจิตออกสัมผัสได้สัมผัสอีกเกิดสมาธิเกิดสมาบัติเกิดฌานอยู่อย่างเงี้ยก็ได้วิโมกข์ ได้วิโมกข์ซึ่งเป็นองค์หลัก ในการที่จะทำให้เกิด การรู้แจ้งเห็นจริงวิมุตติ ที่จะมีการเกิดปรากฏแล้วก็ปรากฏการเกิด ทั้งนอกและในทั้งในและนอก นะครับ นั้นองค์วิโมกข์จึงเป็น องค์หลัก ที่เข้าสู่ความรู้แจ้งเห็นจริง แล้วโดยอาศัยองค์ฌาน นะ นั้น การ เกิดขึ้น ใช่ไหมแล้วก็อาศัยกำลังสมาธิ ซึ่งจะไม่มีการฟุ้งเผา ตรงสภาวะฟุ้งหนุ่ม เพราะฌานจะเคลื่อนไหวได้ สมาธิโดยรวมนี้เคลื่อนไหวได้ป่ะท่านอาจารย์
อาศัยกำลังของสมาธิ ณ ขณะนั้นจะไม่เคลื่อนเจ้าค่ะ
ใช่เพราะนั้น
ฌานจะตั้งมั่น
สมาธิจริงสมาธิจริงๆต้องตั้งมาเคลื่อนไหวได้
เจ้าค่ะ
แต่เมื่อไปทรงฌานเมื่อไหร่เคลื่อนไหว ก็มีกำลังที่ต่อเนื่องก็คือตัวองค์สมถะนั่นแหละ เอาไปสู่องค์วิปัสสนา นะครับแล้วก็เมื่อมีการเคลื่อนไหวมีการตั้งอยู่ตรงนี้ จึงสามารถ เห็นอะไรต่างๆแล้วก็เข้าใจก็คือสภาวะ ที่พระองค์ใช้คำว่าสมาบัติอะไร ที่มาเขียนทำได้เข้าใจทำต่างๆนั่นก็เป็นสมาธิเคลื่อนไหวไหม
สมาธิเคลื่อนไหวสาธุเจ้าค่ะ
นั่นคือสมาบัติที่ทรงฌานได้ที่ผ่านวิโมกข์แล้วสัมผัสวิโมกข์แล้วถูกต้องวิโมกข์แล้วออกมา ด้วยกำลังของสมาธิหนุนอยู่กำลังหนุนขององค์สมถะและวิปัสสนาหนุนอยู่ จึงทำให้เกิดองค์สมาบัติ นะและในสมาบัติก็จะมีทั้งผัสสะสามนั่น ในผัสสะสามในสมาธิสามในวิโมกข์สามก็อยู่ด้วยกันตรงเนี้ยหมดเลย เป็นธรรมดวงเดียวกันหมดทั้งฌานด้วย แม้ฌานวิโมกข์สมาธิสมาบัติ จนกระทั่งเกิดญาณ แม้ญาณ อย่างรู้ญาณทัศนะแต่ของเราจะได้แค่ญาณเดียวไง ถ้าสมัยพระองค์จะได้สามญาณ ก็คือวิชาสาม นะครับ แต่ลึกชาติบุเพ ใช่ไหมท่านอาจารย์
สาธุเจ้าค่ะ วิชาสามใช่เจ้าค่ะ
ดังนั้นใน นะแล้วก็มารู้อะไร อะไรเพิ่ม หลังจากรู้ สภาวะที่พระองค์ทรงตรัสเรื่องของบุพเพนิวาสสติญาณ
อนุปปาติญาณ
ในเบื้องต้นเดี๋ยวญาณก็แล้วก็มารู้
ธรรมยยญาณเจ้าค่ะ
จุตูปปาติญาณ
เจ้าค่ะ
การรู้แจ้งในการ เกิดการตายนั่นแหละ เกิดจะตาย แต่พระองค์ก็ละไว้สองสององค์ธรรมนี้ไง แต่ก็มาให้องค์ธรรมที่สามก็คือการที่รู้อภวญาณ
อาสวัคยญาณ
ก็คือการ
สาธุเจ้าค่ะ
อาสวะ อาสวะ อาสวะขยญาณก็คือ องค์ธรรมที่ไปดำเนินการจัดการดับ กิเลสด้วย อริยสัจสี่อริยมรรคมีองค์แปดทุกคนท่านนี้เราตักนี่แหละ ที่เรียนรู้กัน ครับ ตรงนี้ก็ เป็นสภาวะที่ทำให้เกิดญาณ จนกระทั่งเดินทางไปถึงญาณทัศนะ ในญาณเกิดพอวิ่งรอบตัวมีทั้งสายฟ้าด้วย มีทั้งมีทั้งเป็นเกาะมีทั้งเป็นที่พึ่งมีสิ่งเป็นที่พึ่งอยู่ตรงปุ๊บรวม แล้วก็ ไปตามผมเปิด นะครับไปตามสภาวะทั่วกาล เรียกว่าญาณนะก็คืออยู่ในโลกนะทัศนะในโลกของตัวเอง ทั้งหมดก็ต้องอาศัยอะไรมรรคภาวนา เพราะฉะนั้นมรรคมรรคภาวนาไม่ใช่แม่ไม่ได้มีแค่ขึ้นทำขั้นตอนแค่นั้นไม่ใช่รวมองค์โพธิปักขิยธรรมสามเจ็ดสามหนึ่ง ทั้งหมดเลย เพราะว่ามรรคภาวนาก็คือ ทั้งขึ้นทำและขั้นตอนก็เดินทางพร้อมๆกัน ทั้งอริยสัจสี่อริยมรรคมีแปด ใช่ไหม สัมปทานสี่อิทธิบาทสี่ สี่ห้าพละห้าองค์โพธิสงฆ์เจ็ดจนกระทั่งเข้าสู่สติปัฏฐานสี่ นะเป็น แนวทางเป็นเส้นทางในการเดินเข้าสู่มรรคภาวนาทั้งระบบ เมื่อได้มรรคภาวนา ทางถูกต้องจนกระทั่งเข้าสู่โลมาตาตาปตาตาดับได้ก็จะทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานก็คือซึ่งผลก่อน มันจะไปพระนิพพานเต็มรูปแบบ ก็แจ้งซึ่งผลซึ่งอะไรพระโสดาปัตติผลพระสกทาคามิผลพระอนาคามิผลพระอรหัตผล เป็นลำดับลำดับลำดับ นะ ในการละกิเลสก็ละเรื่อง ลำดับลำดับเพื่อให้กิเลสนั้นเบาบางเบาบางเบาบางจนกระทั่งเข้าสู่ วิชาสามโอวิชาอนุ และก็วิชาปริญญาสูตร ก็เบาบางเบาบางเบาบางแต่ถามว่ายังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่เนื่องจากยังไม่ตายยังมีสัญญาเก่าก็คือสัญญามาสัญญาเดิม และสัญญาทั้งหมดก็อยู่คู่กันระหว่างสัญญามารกับสัญญามาร ซึ่งพระองค์ก็แยกให้แต่จริงๆก็ของเราทั้งคู่นะ เพียงแต่แยก ซ้ายขวา ใช่ไหมคนละด้านด้านบนด้านล่าง ให้รู้ว่า ในมนุษย์ ในตัวความเป็นมนุษย์ในตัวความเป็นสัตว์ ในตัวความเป็นเทวดาเป็น นรกได้การเป็นวิสัยก็ มีทั้งด้านบวกและด้านลบ ทั้งดีและชั่ว อยู่ด้วยกันหมด แต่ทั้งหมดละคนกันแล้วดีต้องมากกว่าจาก เข้าสู่การปฏิบัติที่พระองค์ทรงตรัสไว้เป็นแบบกำดำกำขาว ที่จะบรรลุธรรมได้ก็คือดีต้องมากกว่าและรู้ ถึงความชั่วความไม่ดีและเมื่อปฏิบัติแล้วถึงอยู่มัชฌิมาไง มาอยู่มัชฌิมาก็เข้าสู่ระบบกำดำกำขาว แต่ถ้าไปอยู่กรรมระบบอื่นก็ จะอยู่มัชฌิมาไม่ได้ จะไม่สามารถเข้าถึงการบรรลุสุดได้ แต่แม้การเดินทางจึงมี การหลง การเพี้ยนจะเป็นต้น นะเพราะฉะนั้นการการละกิเลสแบบพุทธะ ก็จึงเกิดขึ้นเป็นลำดับลำดับลำดับไม่ใช่ว่า ละกันโง่ ละโม่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการละกิเลสจึงละองค์ใหญ่ก็คือราคะโทสะโมหะ ซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่ ที่สามารถที่จะละ การชำระจึงชำระทำให้ไม่กลัว ไม่ตื่นเต้นไม่ประมาท แล้วก็ไม่สนใจในตัณหาที่คอยตัดสินในตัณหาที่เกิดความอยากจะต้องเอาให้ได้จะต้องฉันชอบผู้ชายคนนี้ฉันชอบผู้หญิงคนนี้ฉันอยากกินทุเรียนฉันจะไปเที่ยวพัทยา ฉันจะมาหาอาจารย์ ต้องมาให้ได้ นะอยากแปลกๆแล้วก็อยู่ในราคะโทสะ ก็ถูกชำระชำระชำระ นี่คือการ ละกิเลส เป็นการละ เพราะนั้น จึงทำให้เกิดอะไรการเปิดจิต การเปิด เมื่อมีการเปิดจิตก็จะเปิดจิต นะ การเปิดจิตจากราคะโทสะโมหะ ทำไมก็ละแล้ว ก็อย่าเปิดจิตทำไม นั้นในสภาวะเขาต้อง สัมพันธ์และอยู่ด้วยกันกับ ที่วิมุตติท่านวิมุตติ ถ้าท่านวิมุตติไม่เปิด สภาวะนี้ท่านวิมุตติก็ไม่ได้เรียนรู้ ว่าจริงๆแล้วในราคะ ในโทสะในโมหะ มันก็คือ สภาวะ องค์ธรรม นะครับองค์ธรรมที่องค์แยกให้ ในราคะในโทสะ ซึ่งมีอยู่ทั้งสองด้านกับ กำกับ กับผู้ที่กำลังเดินมัน จึงต้องยอมรับ เปิดจิตคือการยอมรับ ยอมรับในสิ่งที่ดีและไม่ดี ถูกและผิด ความเพลิน ทั้งหลายเลย ครับ จึงจะไปยินดียิ่งในเรือนว่างได้ นะ ถ้าไม่ถ้าไม่เปิดจิต ในราคะโทสะโมหะ ให้รู้ว่าเรายังมีนะราคะโทสะเราก็มีอยู่นะโมหะก็มีนะอยากตายอ่ะมีอยู่ ถ้าไม่เปิดจิตตรงนี้ ก็จะไม่เข้าสู่ธรรม องค์ที่เป็น ยินดียิ่ง ในเรือนว่างอันเปล่า เพราะฉะนั้น ถ้าไม่เปิด ความว่างตรงเนี้ย ว่างเปล่า จะไม่เกิด แม้ถ้ายังปกป้องขัดขืนไม่ยอม จิตไม่เปิด เมื่อไม่เปิดปุ๊บเนี่ย กลัวตายไหม
กลัวเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
กลัวนะ มาเรือมาเรือจะล่มเอาชีวิตมาทิ้งหรือเปล่าไม่กลัวเลยไม่สนทุกสิ่ง นี่คือการเปิดจิตมาแล้ว ก่อนที่จะถึงเหตุการณ์นี้ ยอมรับมาแล้วอ๋อราคะมีโยโทสะมีโยไม่ใช่บรรลุแล้วหายเกลี้ยงที่ไหน ไม่ใช่ยังมีความหวั่นไหวเยอะแยะมากมายแล้วหมดได้ไงไม่หมดจะหมดก็ไม่ได้ไงหรอกเขาถูกชำระเป็นลำดับ ลำดับลำดับแต่ต้องเปิดจิตยอมรับตามความเป็นจริง ว่ายังมีอยู่จนกว่าจะตาย ไม่มีทางหมด หมดเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้นก็เขาเป็นกรรมเก่าเขาต้องอยู่กับเรา ก็ยังต้องมีการผัดดับ กรรมเก่าก็จะต้องแวะเวียนมา อกุศลก็ต้องมา แล้วเราเราเป็นผู้ทำทั้งหมด ถูกไหม ไม่มีใครทำนะ เราต่างหากผู้เดินมรรคต่างหากขั้นวิมุตติต่างหากผมจึงแยกให้เป็น มาร กับวิมุตติแยกให้เป็นอาสวะกิเลส ใช่ไหม ครับ ธรรม ที่บริสุทธิ์ที่ถูกชำระแล้ว นะเป็นมรรคภาวนา ที่ต้องต้องแยกให้เพื่อให้รู้จริงๆก็คือองค์ธรรมเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่เป็นสองด้านของทุกๆทุกๆพระองค์ ใช่ไหมดีและชั่ว ชอบไม่ชอบยินดีไม่ยินดี พอใจไม่พอใจ นะ เดี๋ยวก็อยากเดี๋ยวก็ไม่อยาก เดี๋ยวก็มีราคะเดี๋ยวก็มีโทสะเดี๋ยวก็มีโมหะ เดี๋ยวก็เป็นอาราคะอะโทสะอะโมหะเห็นหรือเปล่า สุดท้ายก็ทำดวงเดียวกัน ก็มีดวงอื่นก็ไม่ได้ไง ดวงจิตก็ดวงเดียวกันนั่น ผมก็มาแยกให้รู้ราวก็มีสองจิต นะ สุดท้ายเขาก็อยู่ด้วยกันอยู่ที่ดวงตาก็มีอยู่ ที่หูก็มีอยู่วิญญาณไปตั้งอาศัย วิมุตติก็ตั้งอาศัยเหมือนกัน นะไปอยู่ที่เดียวอยู่ที่ปลายจมูก เขาก็ไปอยู่ตามระบบเหมือนกัน นะครับเพราะนั้นจึงทำให้ยินดี ในเรือนว่างเมื่อเข้าใจ เมื่อรู้ ในเรือนว่างว่างจากอะไร
อาสวะกิเลสเจ้าค่ะ
ว่างจากการไม่ยึด ในอาสวะกิเลสว่างทุกสิ่งอย่างว่างจากวิชาต่างๆในวิชาปฐมฌานก็ไม่ยึด วิชาทุติยฌานวิชาตติยวิชาจตุฌาน จนกระทั่งฌานดังกล่าว วิโมกข์ทั้งระบบ นะวิมุตติทั้งหมด ราคะโทสะโมหะความเป็นพระโสดาปัตติผลพระสกทาคามิผลพระอนาคามิผลจนถึงพระอรหัตผล ไม่ยึดทั้งหมดในมรรคภาวนา ในสมาบัติในสมาธิในวิโมกข์ นะเพราะนั้นจึงต้องว่างหมด จึงจะเรียกว่าจะ ผ่านแบบอาสวะกิเลสเป็นผู้ที่ ยินดียิ่ง เมื่อบรรลุแล้ว
ยินดียิ่ง
นะ ใช่ไหมท่านอาจารย์
สาธุเจ้าค่ะ เป็นเช่นนั้นเจ้าค่ะ เป็นผู้ยินดียิ่ง
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วเย้
ในเรือนว่างเจ้าค่ะ วันนี้วันเสาร์เจ้าค่ะ น้อมกราบแทบเท้าเจ้าค่ะ
อ้าว โธ่เออ เกิดจะหลอกท่านอาจารย์โธ่เออท่านอาจารย์รู้ทันโธ่เออ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ